Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along.
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องได้เตรียมเหรียญที่หลายๆท่านอาจจะมีอยู่นะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับสำหรับเหรียญชนิด2บาทนะครับ ขององค์พ่อร9นะครับซึ่ง เหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2548 49 แล้วก็ 50 นะครับ เราไป เรียนรู้นะครับและข้อมูลของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้กันครับว่าเป็นยังไงนะครับเราไปติดตามรับชมและข้อมูลกันเกี่ยวกับเหรียญกระสาบไทยองค์พ่อร9นะครับเราไปเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับเหรียญแรก เอาเป็นว่าเรา ไปดู ปีพศเลยด้วยกันนะฮะว่า เป็นปีพศไหนนะครับเป็นเหรียญ ชนิด2บาทนะครับปีพศ 2548 นะครับสำหรับเหรียญปี 48 นี้นะครับ ติดอันดับที่3ของเหรียญหายากนะครับ ชนิด2บาทนะครับซึ่งมีจำนวนการผลิตของเหรียญปี 48 นี้นะครับอยู่ที่60ล้านเหรียญนะครับ ในเพจ ที่มีการขายนะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิด UNC นะครับจะมีราคาอยู่ที่ ประมาณ15บาทนะครับ สามารถเข้าไป ตรวจสอบได้นะครับว่าเหรียญ ปีพศ 2548 นะครับ มีราคาอยู่ที่15บาทนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับเหรียญแรกนะครับ ทางช่องก็มี ข้อมูลครับสั้นๆมาฝากนะครับมาต่อเหรียญที่2ครับ เหรียญที่2ก็เป็นเหรียญปีพศ 2549 นะครับ2549 นี่เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่4ของเหรียญหายากนะครับ ชนิด2บาท มีจำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 107,872,500 เหรียญครับ ซึ่งเหรียญปีพศ 2549 นี้นะครับ ก็ราคายังไม่สูงครับเกินหน้าเหรียญไปไม่เท่าไหร่นะครับก็มีราคาอยู่ที่ประมาณเหรียญละ5บาทครับสำหรับเหรียญปี 49 นะครับ ต้องเป็นชนิด UNC นะครับ จำนวนการผลิตเยอะนะครับราคาก็ จะน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าในวันข้างหน้านะครับราคาสูงกว่านี้แน่นอนครับถ้าเรามีการเก็บสะสมไว้นะครับ เรามาดูต่อเหรียญที่3เลยดีกว่านะครับ เหรียญที่3ก็เป็นเหรียญปีพศ 2550 นะครับ เหรียญปีพศ 2550 ทำไมหายากนะครับ จำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปี 50 นี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 8 ของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 232,105,100 เหรียญนะครับ ทางช่องได้ เข้าไปตรวจสอบดูนะครับในเว็บไซต์นะครับ ที่มีการวางขายเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามี ผู้ที่เก็บสะสมเหรียญกว้านซื้อนะ ซื้อแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลอดนะครับเป็นหลอด ก็เลย หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับเหรียญปี 50 นะครับ ซึ่ง ในเพจนะครับเดี๋ยว ทางช่องก็มีข้อมูลนะครับข้อมูล อาจจะขออนุญาตนะครับขออนุญาต เว็บที่มีการขายนะครับ ขึ้นให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าเหรียญปี 50 นะครับมีราคาสูงถึง200 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเพจที่มีการขายนะครับ ก็มีการวางขายจริงนะครับ ทางช่องก็เลยมีข้อมูลนะครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับว่าเหรียญ2บาท หลวงพ่อร.9นะครับ มีมูลค่านะครับยิ่งเราเก็บสะสมไว้นะครับวันข้างหน้ามีราคาสูงแน่นอนครับแต่ว่าณปัจจุบันยังไม่มี ผู้ที่รับซื้อนะครับ มีแต่ วางขายอย่างเดียวนะครับมีแต่ ผู้ที่ขายนะครับ ร้านที่รับซื้อยังไม่มีผู้นิยมนะครับทางช่องก็เลยมีข้อมูลนะครับมาฝากว่าเผื่อวันข้างหน้านะครับ อาจจะมีราคาสูงกว่านี้นะครับทางช่องก็เลย นำข้อมูลมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญชนิด2บาทไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ขอกำลังใจด้วยการ กดติดตามนะครับ และก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลจากทางช่องนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับที่ทางช่องได้ ทำคลิปวิดีโอนะเกี่ยวกับเหรียญกระสาบไทยนะครับไว้ว่า ข้อมูลณปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญชนิด2บาทไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ